เหมือนกัน
สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับเป็นการเรียนการสอนในรายวิชา html การเขียนเว็บไซต์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม คาบนี้เป็นคาบที่สิบเอ็ดนะครับซึ่งหัวข้อการเรียนรู้ก็จะมีอยู่สองเรื่องด้วยกันนะครับหัวข้อที่หนึ่งก็คือ การทิ้งระยะข้อความให้พ้นขอบเขตของรูปนะครับ สองก็คือการแสดงภาพเป็นฉากหลัง ก่อนที่เราจะเริ่มการเรียนรู้นะครับเรามารู้จุดประสงค์ปลายทางก็คือนะครับเมื่อนักเรียนเรียนจบแล้วนักเรียน สามารถตกแต่งเว็บเพจด้วยกราฟิกได้นะครับ จุดประสงค์นำทางมีอยู่สองข้อด้วยกันนะครับนักเรียนสามารถทิ้งระยะข้อความให้พ้นจากขอบเขตของรูปภาพได้ นักเรียนสามารถแสดงภาพเป็นฉากหลังได้นะครับสองอย่าง มาดูหัวข้อที่หนึ่งนะครับการทิ้งระยะข้อความให้พ้นขอบเขตของรูปภาพ นะครับ รูปแบบคำสั่งนะครับก็จะเป็นคำสั่ง บี อาร์ นะครับคำสั่ง บี อาร์ ทุกคนคงรู้แล้วนะครับว่ามันเป็นคำสั่งขึ้นบรรทัดใหม่ ที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือคำสั่ง clear เท่ากับตำแหน่งนะครับตำแหน่งในที่นี้ก็จะมีอยู่สาม สามอย่างด้วยกันนะครับอันที่หนึ่งก็คือ all ขึ้นบรรทัดใหม่ด้านซ้ายด้านขวานะครับที่ไม่มีภาพ ใดๆวางอยู่นะครับ ตำแหน่ง left ขึ้นบรรทัดใหม่ด้านซ้ายมือนะครับที่ไม่มีภาพหรือวัตถุใดๆวางอยู่ ตำแหน่ง right ขึ้นบรรทัดใหม่ด้านขวามือที่ไม่มีรูปภาพใดๆวางอยู่นะครับ บางคน อาจจะ ไม่เข้าใจนะครับว่าคำสั่งนี้มันใช้ยังไงนะครับ คำสั่งนี้มันใช้ยังไงเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันก่อนนะครับมาดูตัวอย่าง มาดูตัวอย่างกันก่อนไปที่ ไปที่ Firefox นะครับ โอเค Firefox ดู Firefox ก่อนนะครับ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง ผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อย นะครับ Firefox สดๆกันเลยนะครับ Firefox นี่ นี่นะครับ มาดูตัวอย่างนะครับ Firefox เป็นงานที่เราใช้คำสั่งนะครับการทิ้งระยะข้อความ ออกนอก ขอบเขตของรูปภาพนะครับ มาดูตัวอย่าง ดูนะครับ ตัวอย่างนี้ทำเปรียบเทียบให้เปรียบเทียบกันสองกรณีนะครับกรณีที่หนึ่งก็คือเราจะใช้คำสั่ง บี อาร์ อย่างเดียวในการขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ เราก็จะใส่คำสั่ง บี อาร์ ต่อท้ายนะครับ ข้อความคำว่านักเรียนนะครับพระราชบัญญัติก็จะขึ้นคำสั่งใหม่อันนี้ก็คือเป็นการใช้คำสั่ง บี อาร์ อย่างเดียวแต่ถ้าเราใช้คำสั่ง บี อาร์ ร่วมกับ คำสั่งเคลียร์กำหนดตำแหน่งนะครับกำหนดตำแหน่งในที่นี้นะครับกรณีนี้เราใช้ เคลียร์และก็กำหนดเป็นตำแหน่งเป็น left นะครับ ข้อความก็จะแสดงนะครับ ขอบเขตของรูปภาพนอกขอบเขตของรูปภาพนะครับรูปภาพนี้ก็จะมีขอบเขตอยู่ประมาณนี้ นะครับ นอกขอบเขตของรูปภาพด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็น ตำแหน่งที่แสดง ข้อความพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาตินะครับซึ่งจะแตกต่างกันสองอันนี้ก็คือคำสั่ง บี อาร์ อย่างเดียวจะขึ้นบรรทัดใหม่อย่างเดียวคือจะรันจากบรรทัดหนึ่ง สอง สามไปนะครับแต่คำสั่ง บี อาร์ บวกด้วยคำสั่งเคลียร์และก็กำหนดตำแหน่งมันจะข้ามไปเลยนะครับตรงไหนที่ เป็นจุดสิ้นสุดของรูปภาพมันจะโชว์ตรงนั้นนะครับ มันจะไม่แสดงข้อความในขอบเขตของ บริเวณที่มีรูปภาพอยู่นะครับมันจะเลื่อนลงไป สิ้นสุดรูปภาพตรงไหนมันก็จะแสดงข้อความตรงนั้นนะครับตรงนี้คือข้อแตกต่างระหว่าง บี อาร์ เฉยๆกับ บี อาร์ ที่มีคำสั่งเคลียร์นะครับโอเคนะ ใครไม่เข้าใจสามารถ inbox สอบถาม โดยตรงได้ที่ เฟซของคุณครูได้นะครับ เอามาดูคำสั่งนะครับ มาดู รูปแบบคำสั่ง ที่เราเขียนลงใน Notepad นะครับ ว่ามันเป็นยังไง นะครับ มาดู นะครับ อ้าว ใน part ที่หนึ่งนะครับ มันสอง part นี้ก็จะเหมือนกันข้อความรูปภาพอะไรเหมือนกันนะครับ จะต่างกันที่ คำสั่งตรงนี้นะครับ part ที่หนึ่งจะใช้คำสั่ง บี อาร์ อย่างเดียว ไม่มีอย่างอื่นนะครับ บี อาร์ ขึ้นบรรทัดใหม่พระราชคำว่าพระราชบัญญัตินี้ก็จะขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ ส่วน part ที่สองนะครับ part ที่สอง คำสั่ง บี อาร์ บวกด้วยคำสั่ง clear ก็คือตรงนี้นะครับ คำสั่งตรงนี้หมายความว่านะครับ หมายความว่า ข้อความมันจะไปแสดงนอกขอบเขตของรูปภาพ นะครับ เริ่มต้นทางซ้ายมือ นะครับ เริ่มต้นทางซ้ายมือ อ่า ก็ผลลัพธ์ก็แสดงดังที่คุณครูแสดงให้พวกเปิดให้พวกเราดูนะครับ ใน Firefox นะครับ ข้อแตกต่างตัวนี้มันจะข้ามไปรูปภาพสิ้นสุดตรงไหน มันก็จะแสดงข้อความตรงนั้น แต่ถ้าเป็นคำสั่ง บี อาร์ มันจะแสดงเลยนะครับ มันไม่สนใจว่าตรงนั้นจะมีรูปภาพอยู่หรือไม่ นะครับ โอเคนะครับ ข้อแตกต่างสองอันนี้ นะครับ อีก บี อาร์ ก็คือแสดงบรรทัดต่อเนื่องกันเลย แต่ว่า บี อาร์ ที่มีเคลียร์และก็กำหนดตำแหน่งมันจะข้ามไปนะครับ ขอบเขต ตรงไหนที่มีรูปภาพอยู่มันไม่แสดงนะครับ พอสิ้นสุดขอบเขตรูปภาพมันจะแสดงตรงนั้นเลย อ่าโอเคนะครับ อ่าโอเคนะ ต่อไปนะครับ ต่อไป เป็นการใส่ background อันนี้ง่ายมากนะครับรูปแบบคำสั่งนะครับ การแสดงภาพพื้นหลังเป็น background background พูดง่ายๆก็คือการใส่ฉากหลังให้กับเว็บเพจของเรานะครับ รูปแบบคำสั่งก็ง่ายๆนะครับคำสั่ง โดยการไปแทรก background นะครับ แล้วก็ที่เก็บภาพไว้ในแท็ก body นะครับแท็ก body นะครับ header body ลงมานะครับ ใส่คำสั่ง background แล้วก็ชื่อไฟล์ภาพ ชื่อไฟล์ภาพนี่หมายถึงตำแหน่งที่เราเก็บภาพไว้นะครับ ตำแหน่งที่เราเก็บภาพไว้ อ่า ไม่ยากนะครับ ไม่ยาก เราไปดูตัวอย่างกันเลยนะครับ ไปดูตัวอย่างกันเลย อ่า มาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ เราจะแก้ไขนะครับ แก้ไข ไฟล์เดิมนะครับ แก้ไขไฟล์เดิมโดยการโดยการใส่รูปภาพลงไปนะครับ มาดูจากตรงนี้เลย หาแท็ก body นะครับ แท็ก body แล้วก็ใส่ คำสั่ง background ลงไปนะครับ b a c k r o u n d เท่ากับ ฟันหนู นะครับอ่า บี จี เราต้องมีไฟล์นะครับ มีไฟล์รูปภาพที่ เราต้องการให้แสดงเป็นไฟล์เป็นภาพพื้นหลังนะครับคุณครูจะกำหนดไว้ก่อน บี จี ดอท เจเปก เจ พี จี นะครับ อ่า แล้วก็เซฟ เราต้องไปดูนะครับว่าเราเก็บไฟล์ไว้ที่ไหนนะครับ อ่าเดี๋ยวไปไปดูก่อนว่าเราเรามีไฟล์อยู่ไหม ถ้าเราไม่มีเราต้องหารูปไปใส่นะครับ เลือกรูปก่อน เลือกรูปไปใส่ อ่าเอาปกหลัง ปกหลัง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ปกหลังไปใส่ไว้ เปลี่ยนชื่อไฟล์เป็น บี จี แพท บี จี โอเคนะครับเราใส่ไว้ตรงนี้ background บี จี ต่อไปไปดูผลลัพธ์นะครับไปดูผลลัพธ์ ว่าสิ่งที่เราทำไปเปลี่ยนแปลงไป background มันจะเปลี่ยนไหม นะครับ เซฟเรียบร้อย อ่า ไม่เปลี่ยนนะครับไม่เปลี่ยนไปดูใหม่ เราทำอะไรผิด background เอาเราเขียน background ผิดนะครับ background อ่าไปดูตรวจสอบดูก่อน นะครับตรวจสอบว่าทำอะไรผิดทำไมภาพมันไม่มา อ่า สังเกตว่านะครับคำสั่ง background นี่ เราเขียนผิดเราพิมพ์ผิด background ตกตัว G ไปหนึ่งตัว นะครับตกตัว G ไปหนึ่งตัว background ซี เค นะครับ เซฟ อ่า ดูสิ มาไหม อ่าปึ๊บ ไม่มาอ่ามาแล้วนะครับมาแล้ว นี่ แต่ว่าไม่แน่ใจทำไมภาพมันกระพริบ อ่าโอเค background มาแล้วนะครับ อันนี้คือคำสั่งในการเปลี่ยน background ให้นักเรียนจำไว้ให้ดีนะครับจำให้ดี ไปที่แท็ก body เพิ่มคำสั่งนี้ นะครับ เพิ่มคำสั่งนี้ สำหรับวันนี้นะครับมีอยู่สองเรื่อง ที่อยากจะให้นักเรียนทำความเข้าใจ นะครับ มีอยู่สองเรื่อง มีอยู่สองเรื่องนะครับ อันที่หนึ่งก็คือการทิ้งระยะข้อความนะครับคำสั่งก็จะเป็น แท็ก บี อาร์ แล้วก็เพิ่มเติมคำสั่ง clear ลงไปนะครับ เพิ่มคำเติมคำสั่ง clear อันที่สองนี่ก็คือการแสดงภาพเป็นภาพฉากหลังหรือว่าภาพพื้นหลังง่ายๆนะครับ อันนี้ง่ายมากนะครับ ใส่คำสั่ง background ไว้ในแท็ก body นะครับสองอันนี้ ง่ายมากเลยนะครับ ขอให้นักเรียนไปทำความเข้าใจนะครับสองคำสั่ง นะครับ เดี๋ยว เปิดเรียนตามปกตินะครับ คุณครูจะให้นักเรียนลองปฏิบัติดูนะครับลองใช้คำสั่งสองคำสั่งนี้ดูในการ ทิ้งระยะข้อความให้พ้นขอบเขตของรูปกับ การแสดงภาพ เป็นฉากหลัง หรือว่าการแทรกภาพพื้นหลังให้เว็บเพจของเรานะครับ สำหรับวันนี้คุณครูก็ ไว้แค่นี้นะครับ เจอกันคาบหน้า สวัสดีครับ